โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast นะ วันนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยประสบปัญหาช่องเก็บอาวุธ ช่องเก็บธนู ช่องเก็บโล่เต็มใช่ไหม วันนี้เนี่ยเราจะมาแก้ไขปัญหานั้นกัน นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรามาที่ Lindor Bro Skyview Tower นะครับ หรือว่าตำแหน่งนี้บนแผนที่นี่เอง ใครที่เปิดแผนที่มาแล้วเนี่ยมาไม่ยาก ซึ่งตำแหน่งที่เราจะไปก็คือ เห็นไหมตัวกลมๆเขียวๆตรงนั้น อ่า ผม mark marker แดงไว้นะครับ จะกวนสายตานิดนึง ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราไปหาเขากัน นะ เมื่อเราวิ่งมาเนี่ยเราจะเจอตัวคล้ายๆกับ ตัวอ้นกลม นะครับ มีใบไม้อยู่ที่หัว ตัวนี้นี่เอง นะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลย พอเราเข้าไปคุยกับเขาเรียบร้อยเนี่ย ให้เราเดินเข้าไปที่ต้นไม้สี่ต้นด้านหน้าเรานะครับ ก็จะเจอกับปีศาจต้นไม้นะฮะ สองตัวนะครับ ให้เรากำจัดมันซะ นะ แล้วเมื่อกำจัดเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปคุยกับ Hestu ใหม่นะครับ เขาก็บอกว่าเขาสามารถ ร้องและเต้นเนี่ย เพื่อที่จะ อัปเกรดช่องเก็บอาวุธโล่แล้วก็ธนูให้เราได้นะครับ แต่เขาต้องใช้ Korok Seed เนี่ยในการที่จะดำเนินการสิ่งนั้นนะครับ อ่า ให้เราไปหา Korok Seed ตามแผนที่ต่างๆนะครับ ซึ่ง Korok Seed เนี่ย จะซ่อนอยู่ในแผนที่ไฮรูลแล้วก็เกาะลอยฟ้านะครับ ก็ลองไปไล่ๆค้นหากันดูนะฮะ จะซ่อนอยู่ใต้หินบ้างแหละ ทำภารกิจบ้างแหละ ยิงธนูใส่บอลลูนบ้างแหละ อะไรเงี้ย ก็ก็ให้เพื่อนๆลองไปหาดูแล้วกันเนาะ ซึ่ง Korok Seed เนี่ยมีอยู่เป็นพันเม็ดเลยทีเดียวเนาะ โอเค แล้วเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอัปเกรดช่องเก็บอาวุธชุดป้องกันนะครับ สักสองช่องแล้วเนี่ย เจ้า Hestu เนี่ยจะหายไปนะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะ เขาจะมาอยู่ที่ Lookout Landing นะครับ หรือว่าตรงนี้ของแผนที่นี่เอง นะครับ จะอยู่ในบริเวณ Lookout Landing นะฮะ ก็เราสามารถเข้าไปคุยกับเขาเพื่ออัปเกรดช่องเก็บ อาวุธชุดป้องกัน อัปเกรดช่องเก็บธนูได้ นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครฟาร์ม Korok Seed มาแล้วก็ สามารถเอามาคุยกับเขาเพื่ออัปเกรดช่องเก็บของได้เนาะ ต้องบอกว่าการอัพช่องเก็บของเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ อย่างผมเนี่ยอัพช่องเก็บของช่องเก็บดาบไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม พอเราอัพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นี่ มันจะใช้สอง Korok Seed จะค่อยๆเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คำนวณดีๆเนาะว่าเราจะจะเก็บอาวุธประเภทไหนมากขึ้น นะครับ ก็มาคุยกับ Hestu นะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดช่องเก็บของช่องนั้นเนาะ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะ ชื่นชอบฝากกันไลค์กดแชร์กด Subscription กันด้วยเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย